ช่วงนี้เราไม่ค่อยมีคีย์บอร์ด full size กันซะเลย เดี๋ยวเอามาเป็นตัวเลือกให้กับเพื่อนๆที่กำลังหากันอยู่ Fresh ไปค้นมาเป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อว่าราคาประหยัดคุ้มค่าสุดในตอนนี้ และก็มาถึง 2 รุ่นกับ Aula F108 และ F108 Pro ทั้งคู่ถือว่ามีสเปคที่ใกล้เคียงกันมากๆ แต่จะเลือกรุ่นไหนกันดี The Fresh มาแนะนำให้ฟังกัน กดไลค์กดติดตาม Let's go แวะพักชมโค้ดลับกันสักครู่ ตอนนี้เพื่อนๆสามารถจะซื้อ gaming gear ผ่าน Advice และได้ส่วนลดไปเลย 5% จะ Mechanical Keyboard Hall Effect Keyboard เมาส์หูฟัง รุ่นไหนก็ได้แบรนด์ไหนก็ได้ เพียงแค่เป็น Gaming Gear วิธีใช้โค้ดก็แสนจะง่าย ก่อนจะกดชำระเงินกรอกโค้ด FreshZ ตรงนี้ก็จะได้รับส่วนลดไปเลย 5% ซึ่งโค้ดนี้สามารถใช้ได้บนเว็บไซต์ Advice เท่านั้นนะคะ และนอกเหนือจากนี้ทาง Advice ก็ยังมีโปรพิเศษอีกมากมาย ทั้งในฝั่งของคอมพิวเตอร์ มือถืออุปกรณ์ต่างๆ ก็สามารถไปช็อปกันได้แล้วที่ advice.co.th และอย่าลืมใช้โค้ด FreshZ กันได้เยอะนะ อันยองชาวคลั่งรัก gaming gear และชาวคลั่งรักคีย์บอร์ดทุกคนด้วยค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิปรีวิว Aula F108 และ F108 Pro สำหรับของในกล่องที่ให้มาของทั้ง 2 รุ่นจะมีความใกล้เคียงกันมากๆ หลักๆก็จะมีฝาครอบกันฝุ่น ตัวคีย์บอร์ด ใบคู่มือ Quick Guide มีสวิตช์สำรองมาให้ 2 ตัว ที่ดึงสวิตช์ที่ดึง keycap แบบ 2 in 1 และสายการเชื่อมต่อ USB A to C ก็ต้องบอกเลยว่า 2 รุ่นนี้เหมือนเกิดมาเพื่อสายพิมพ์งานจริงๆ โดยเฉพาะคนที่ต้องการปุ่มตัวเลขเน้นใช้งานบ่อยๆ เช่น สายบัญชี สาย Excel สายพิมพ์รายงานเยอะๆ เพราะคีย์บอร์ดตัวนี้จะเป็นแบบ full size มี numpad มาให้ แล้วก็ปุ่มเนี่ยแทบจะไม่ต้องปรับตัวอะไรเลย มีครบทุกอย่าง หากในรุ่นธรรมดาค่ะเหนือ numpad เขาก็จะมีปุ่มปรับเพิ่มเสียงลดเสียง รวมไปถึงว่าปุ่มเรียกกดเครื่องคิดเลขมาให้ด้วย แต่ถ้าเป็นรุ่น Pro ก็จะตัด 4 ปุ่มนี้ออกแล้วใส่เป็นหน้าจอ TFT ขนาด 1.14 นิ้ว สามารถจะอัปโหลดภาพไฟล์ GIF น่ารักปรับ mood การทำงานในแต่ละวัน อันนี้ก็ไปดาวน์โหลดโปรแกรมของคีย์บอร์ดมาตั้งค่าได้เลย แนะนำว่าใช้รูปเป็นอัตราส่วน 16:9 ก็จะได้ขนาดเต็มจอพอดี โดยในด้านการใช้งานคนที่ใช้คีย์บอร์ด 100% มาอยู่แล้วอ่ะก็จะรู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรยาก เน้นใช้งานได้ง่ายๆ มีปุ่มคีย์ลัดต่างๆ แต่ว่ารุ่น Pro การใช้งานของเพื่อนๆจะง่ายมากยิ่งขึ้น เพราะมีปุ่ม knob มาให้ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงได้ทันที แล้วก็ยังสามารถใช้ knob นี้ร่วมกับจอเพื่อตั้งค่าไฟ backlight รวมไปถึงว่าสลับโหมดการเชื่อมต่อได้อีกด้วย ก็มีชาวเพจหลายๆคนถามเฟซมาเยอะมากว่าแบบมีคีย์บอร์ด full size ตัวไหนแนะนำกันบ้าง เอาแบบมีหน้าจอด้วย ก็คงจะมี choice ของตัวนี้เพิ่มเข้ามาแหละ Aula F108 Pro น่าจะตอบโจทย์ทุกอย่างทั้ง feeling การใช้งาน การดีไซน์ keycap เอ่ยและถามว่าตัวธรรมดาไม่ดีหรอ มันอาจจะตัดบางฟีเจอร์ที่เพื่อนๆคิดว่าไม่ได้ใช้บ่อยๆ แล้วก็ไปลดเรื่องของราคาแทน อันนี้ก็ลองตัดสินใจกันดูว่าชอบแบบไหน เราพลิกมาดูที่บริเวณด้านใต้คีย์บอร์ดกันบ้าง จะมี feet ยางกันลื่นทั้ง 4 มุม พร้อมกับขาปรับระดับความสูงเพิ่มได้อีก 2 ขั้น บางคนชอบความชันๆเนี่ยก็ปรับเป็นขั้นที่ 2 อันใหญ่สุด จะได้องศาที่เอียงกำลังพอดี แล้วก็มองเห็นตัวอักษรได้ชัดเจนมากขึ้น ในส่วนของน้ำหนักทั้งรุ่นธรรมดาและรุ่น Pro ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ อยู่ที่ประมาณ 1.2 กิโล พวกงานวัสดุของเขาแม้ว่าจะเป็นเคสพลาสติก แต่ก็ถือว่าทำมาแน่นหนา แล้วก็แนะนำว่าใช้งานหน้าโต๊ะคอมเป็นหลักจะเหมาะสมที่สุด ฝั่งของ keycap ทั้ง 2 รุ่นจะมีการตกแต่งมาให้แล้ว มีให้เลือกอยู่ 2 สไตล์แบ่งตามสีเคส อย่างรุ่นสีดำก็จะได้ keycap สีเหลืองตัดสีดำเทา หากเป็นโทนสีขาวจะเน้นเป็นโทนขาวฟ้าม่วง ใครชอบสไตล์clean clean เท่ๆ ไปเลือกจัดกันได้ ตัวโปรไฟล์ keycap จะเป็นเชอร์รี่ วัสดุพลาสติก PBT อายุการใช้งานยาวนานแน่นอนขึ้นเงายาก ตัว Layout คีย์บอร์ดจะวางมาเป็น Windows ไม่ได้มีสัญลักษณ์ปุ่ม Mac OS มาให้ ตอนนี้ที่วางจำหน่ายในไทยก็จะมีทั้งฟอนต์อังกฤษและฟอนต์ไทยแบบนี้ สายพิมพ์สัมผัสไม่เก่งก็ยังสามารถใช้คีย์บอร์ดกันได้อยู่ ไหนๆเราก็เอาแบรนด์ Aula มารีวิวแล้วยังไงก็ต้องคุ้มที่สุด ตัวนี้โหมดการเชื่อมต่อเขาให้มาครบครันเป็นแบบ tri mode รองรับ Polling Rate 1000 Hz สำหรับบางคนที่เป็นสายทำงานทั่วไปไม่ได้รู้สเปคเกี่ยวกับคีย์บอร์ดมาก tri mode เนี่ยก็คือรองรับทั้งแบบเสียบสาย Type C Wireless 2.4 GHz และก็บลูทูธตัวบลูทูธเนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้ถึง 3 อุปกรณ์พร้อมกันเลยนะคะ หลักๆในการใช้งานเนี่ยเพื่อนๆอยากจะเอาไปใช้งานไร้สายกับโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์อยากเชื่อมต่อไวๆหน่อยแนะนำเป็นโหมด Wireless 2.4 GHz จะได้ความเสถียรกว่าบลูทูธแต่บลูทูธจะได้เรื่องของการเชื่อมต่อหลายอุปกรณ์พร้อมกัน แล้วก็ไม่ต้องไปเสียบ dongle อะไรให้ยุ่งยาก แต่ว่าความเสถียรในการรับส่งสัญญาณอาจจะน้อยลงมาหน่อย แล้วก็ระยะเวลาการกินแบตจะน้อยกว่าด้วย แต่หากใครยังติดการใช้งานแบบเสียบสายอยู่ อันนี้ก็สามารถหาสาย Type C มาเสียบเข้าที่ตัวคีย์บอร์ดกันได้เลยค่ะ โดยช่องเก็บ USB DC พอร์ตการเชื่อมต่อ Type C และ Toggle สลับปรับโหมดการเชื่อมต่อจะวางมาอยู่ที่มุมบนฝั่งซ้าย แต่ว่ารุ่น Pro จะมีความต่างเล็กน้อยนะคะ ตัว Toggle Switch เนี่ยเขาจะเป็นปุ่มเปิดปิดโหมดไร้สายแทน แล้วเราก็ใช้หน้าจอในการปรับโหมดต่างๆเอา ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่ค่ะ อันนี้ก็จะมีข้อแตกต่างระหว่างรุ่นธรรมดาและรุ่น Pro แล้วนะ รุ่นธรรมดาจะให้มาอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมซึ่งก็ถือว่าเป็นจำนวนแบตที่พอดีต่อการใช้งาน 1 เดือนชาร์จครั้งหนึ่งก็ยังพอไหวอยู่ไม่ต้องเปิดไฟอะไรเยอะ ส่วนรุ่น Pro มีหน้าจอเข้ามาเพิ่มด้วยก็จะได้แบตเยอะขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ อยู่ที่ 8,000 มิลลิแอมใช้งานได้เหลือๆ เปิดจอเปิดไฟเต็มระบบสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง 76 ชั่วโมง อันนี้อาจจะชาร์จประมาณแบบ 2-3 อาทิตย์ครั้งหนึ่ง แต่ก็ถือว่าเป็นจำนวนแบตที่เยอะมากๆ มาฟังเรื่องของ feeling การใช้งานบ้าง นี่คือไฮไลท์สุดๆ หลายๆ คนโดนตกเพราะเสียงพิมพ์สวิตช์ feeling ดีๆ จากแบรนด์ Aula นี่แหละ ตอนนี้ที่เฟซลองเล่นมานะคะ รุ่นธรรมดาและรุ่น Pro ก็จะใช้สวิตช์แตกต่างกันอยู่ แต่ว่าจะเป็น linear switch ทั้งคู่ ก็คือใช้แรงกดไม่เยอะ กดลงไปไม่ได้มีจังหวะกึกๆอะไร สามารถใช้พิมพ์งานได้เรื่อยๆ นุ่มๆ โดยในรุ่นธรรมดาจะใช้เป็นตัว Aula Volcanic Pink Switch เสียงจะออกโทนทุ้มๆต๊อกหน่อย แล้วก็รุ่น Pro ใช้เป็นของแบรนด์ Leobog ซึ่งก็เป็นแบรนด์ลูกกันนี่แหละ ตัว Leobog Ripper Green Switch เสียงจะคล้ายๆกัน แต่ว่าติดแหลมกว่านิดหน่อยนะคะ เอาจริงก็ถือว่า feeling ดีทั้งคู่เลยนะ Aula ทำเรื่องของสวิตช์ feeling มาดีมากๆ เฟซก็ไม่รู้ว่าจะอวยยังไงดี อยากให้ทุกคนได้ไปลองเล่นตามหน้าร้าน Advice แล้วจะรู้เลยว่าโอ้โห มันฟินจริงในการพิมพ์คีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ย แล้วก็ไม่ว่าในรุ่นธรรมดาหรือรุ่น Pro จะมีการรองรับ Hot Swap สามารถถอดเปลี่ยนสวิตช์กันได้ ข้อดีของมันคือบางสวิตช์พอเราใช้งานไปเรื่อยๆสวิตช์ตัวหนึ่งมันกดไม่ติด เรายังไปหาสวิตช์แบรนด์ Third Party อื่นๆ มาใส่เปลี่ยนได้ที่เป็น Mechanical Switch หรืออยากจะเปลี่ยน feeling ทั้งแผงทั้งคีย์บอร์ดเลย ก็สามารถหาซื้อมาเปลี่ยนได้เช่นเดียวกัน รองรับทั้งแบบ 3 pin แล้วก็ 5 pin ค่ะ ส่วนของโครงสร้างด้านในตัวคีย์บอร์ดก็เป็นแบบมหานิยมก็คือ Gasket Mount ถามว่ามันต่างจากแบบทั่วไปยังไง อันนี้มันจะมีความนุ่มแล้วก็ยวบลงไปเยอะ ด้านในเขาเลือกใช้เป็นเพจโพลีคาร์บอเนตตัด flex cut มาให้ ก็จะเพิ่มความยืดหยุ่นเวลาพิมพ์ไม่สะท้านนิ้ว ถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยเราลงแรงเยอะๆ มันยวบแบบนี้เลย แล้วอีกสาเหตุที่คีย์บอร์ดตัวนี้เสียงแน่นเสียงทุ้ม ก็เพราะว่าด้านในมีการ mod โฟมมาให้ถึง 5 ชั้น คือใน rate ราคาประมาณนี้เนี่ย Aula ค่อนข้างกินขาดมากๆนะคะ กับการทำให้คีย์บอร์ดเสียงดี ก็ยังไงลองไปตัดสินกันด้วยหูของเพื่อนๆว่าชอบกันหรือเปล่า หลังจากฟัง sound test แล้วเป็นยังไงบ้างคะ ชอบกันไหม ขอแวะมาดูส่วนของโปรแกรมเพิ่มเติม หากใครมีแผนจะซื้อไปหรือซื้อไปแล้ว จะได้มาใช้งานกันเป็น โดยโปรแกรมการตั้งค่าของตัว Aula F108 และ F108 Pro จะใช้คนละโปรแกรมกัน โดยจะเป็นแบบติดตั้งลงเครื่องและรองรับเฉพาะ Windows ทั้งคู่ หลักๆในหน้าโปรแกรมจะมีความใกล้เคียงกันอยู่นะคะ ตั้งค่าไม่ยาก ก็จะมีให้ตั้งค่า Key Mapping ตั้งมาโครในการทำงานเล่นเกม รองรับทั้ง Keyboard Input แล้วก็ Mouse Input ส่วนจุดที่แตกต่างกันระหว่างตัวธรรมดาและรุ่น Pro จะเป็นเรื่องเอฟเฟกต์ไฟ รุ่น Pro จะมีเอฟเฟกต์ลูกเล่นเยอะมากกว่าพอสมควร แล้วก็ยังมีการรองรับโหมดไฟแบบ Mix Effect อีก แต่หากใครมองว่าโหมดไฟเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ใช้อะไรมากมาย ก็สามารถเลือกซื้อแค่รุ่นธรรมดาก็ได้ หลักๆในโปรแกรมก็จะมีประมาณนี้ค่ะ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดสำหรับตัว Aula F108 และ F108 Pro เป็น Mechanical Keyboard ที่ FreshZ อยากแนะนำกับคนที่ต้องการคีย์บอร์ด Full Size Feeling ดีๆ หรืออยากได้ Full Size ที่มีหน้าจอก็ขยับมาเป็นตัว Pro กันได้ ส่วนเรื่องของความแตกต่างก็จะมีเรื่องจำนวนแบตรุ่นธรรมดาได้ 4,000 รุ่น Pro ได้ 8,000 แล้วก็โทนเสียงรุ่นธรรมดาจะต๊อกมากกว่า ส่วนรุ่น Pro เสียงอาจจะติดแหลมกว่านิดหน่อย รวมไปถึงว่าโหมดไฟในรุ่น Pro จะมีความหลากหลายมากกว่านั่นเอง อีกหนึ่งอย่างที่น่าจะทำให้เพื่อนๆตัดสินใจได้ง่ายมากขึ้นนั่นก็คือเรื่องของราคาค่ะ โดยทั้ง 2 รุ่นมีวางจำหน่ายที่ร้าน Advice แล้วนะ โดยรุ่นธรรมดาจะอยู่ที่ 2,390 บาท และรุ่นโปรอยู่ที่ 2,690 บาท ต่างกันอยู่ประมาณ 400 อันนี้ก็ลองเทียบกันดูว่างบ 400 ที่เหลือนี้จะเอาไปกินชาบู หรือว่าจะอัปเกรดเป็นรุ่นโปรกันดี แล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยกดสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์บนเว็บไซต์ของ Advice สามารถกรอกโค้ด FreshZ เพื่อรับส่วนลดกันได้ด้วยนะคะ ไปใช้กันเยอะๆ เขาก็จะได้จ้างผมต่อ ส่วนเรื่องของการรับประกันค่ะ ทาง Aula Thailand มีรับประกันศูนย์ไทยให้ 2 ปี เสียเปลี่ยนใหม่ไม่มีซ่อม ซึ่งเป็นบริการหลังการขายที่น่าสนใจสุดๆ จากทาง Intech ก็ยังไงถ้าเกิดใครสนใจเฟซแปะพิกัดต่างๆ แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมไว้ให้ใต้คลิปแล้วเรียบร้อย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อของเพื่อนๆ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาได้เลย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย